ปิดเทอมแล้ว ยูกิเพิ่งได้เกมใหม่มาเล่น ไปดูกันเลย เกมนี้ชื่อ Matching Game เราจะเอามาเรียง7คูณ4แถวแบบนี้นะ และอันนี้เป็นไพ่จุดเริ่มต้น ก่อนเล่นเกมเราต้องเป่ายิงชุบ เราได้คนเริ่มแล้วนั่นคือยูกินี่เอง เราจะเอาตัวเริ่ม ไปดันแถวไหนก่อนก็ได้ จากนั้นก็เอาตัวท้ายสุด เปิดดูว่าเป็นสัตว์หรือผลไม้ ยูกิเป็นผลไม้ก็เลยได้ต่ออีกแถว แต่อีกอันเป็นสัตว์ของมาม่า ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนจะครบ
ต่อไปเป็นกวางใช่ไหมเราก็ต่อแถวต่อไปผลไม้ส่งต่อ
ได้ของมามาอีกแล้ว
อ๋อมาได้กวางตอนนี้สองตัวแล้วนะคะไลออนสองตัวแล้วนะคะเอามีโคลาต่อแล้วค่ะโอ้โหได้สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ต่อจากสตรอเบอรี่จะมีอะไรนะมี
กีวีเหรออ๋อส้มเหรอบูกีวี
ส้ม มีกีวี
โอ้มีหลายชนิดแล้วอ่ะ
มีอะไรนะองุ่น มีสิงโตของมา
สิงโตมาต่อมีกวางโอ้พี่แพนด้าโอ้ยกล้วย
มีกล้วย
โอ้ยพี่จะครบอยู่แล้ว
ยังมีน้องกระต่ายของมา
โอ้กระต่ายไม่เกิดเลยสักตัวอ่ะจะเกิดสักลูกจะเกิดสักลูกอ่ะโอ้มีแพร
มีแพร มีน้องกระต่ายนอน
ดีใจค่ะดีใจค่ะดีใจค่ะมีกล้วยละ
มีกล้วย มีแอปเปิ้ลมีแอปเปิ้ล
กลัวกันเนี่ยกลัวกันเนี่ย
มีกระโปรงมีลิง
มีลิงต่อไปสตรอเบอรี่ที่ละตัวเองอ่ะ
มีสตรอเบอรี่มีช้างของมา
โอ้ครบแล้วมาครบสักทีช้างอ่ะโคล่ามาเร็วมากันเป็นฝูงเป็นฝูงอ่ะ
มีกล้วยของหนู มีกีวี มีแอปเปิ้ลของหนึ่งแถวหัวละของ
เอา โอเคโคล่าของมาโอ้พี่ช้างน้อยมาตามมากันให้หมดทั้งฝูงมีพี่กวางมีพี่กวางครบแล้วหนึ่ง
มาครบแล้วหนึ่งกล้วยของหนูก็ครบแล้วนะ
พี่แพนด้าไม่ออกเลย
มีส้ม
พี่แพนด้าไม่ออกเลยมาปุ๊บปุ๊บมาปั๊บปุ๊บปุ๊บมาปั๊บพี่โคล่าตามมาติดเอาไปพี่หุ่น
เห็นนะ มีองุ่นของหนูอีกแล้วส้ม
ต่อไปต่อไป
เป็นหน้าของหมาจ้า
แพนด้าของมาจ้ะแพนด้าของมาจ้ะโอเค
ใช่ใช่ใช่
ต่อไปวิลิงกิงกองกิงกองมีกล้วยบนหัวโอ้ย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 ตายแล้วตายพี่แพนด้าจ้าอย่างงี้พี่แพนด้าครบแล้วจ้าพี่ลิงต่อจ้าโอ้เย่เย่เย่ต่อไปจ้าพี่ลิงจ้าพี่ลิงจ้าต่อไปนะจ้า อุ้ยมาชนะได้เลยลูกมาชนะได้เลยค่ะไม่เป็นไรหรอคะอุ้ยพี่ตายมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไร มีเพร์
ไม่สามนะคะไม่สามนะคะ
กีวี ส้ม
ไม่สามนะคะ
จ้า กีวี
ของใครโอ้ย
เพร์
มาค่ะมาค่ะครบค่ะช้างครบค่ะโอ้ยแพ้ อันนี้ก็เป็นตัวต่อของต่อของยูกิได้มีเหมือนตัวพิเศษเอาไปตัวเริ่มต้นพิเศษของมาสินี่เป็นไง โอ้ สิงโตนะต่อไปสิงโตนะสิงโตนะสิงโตมาชนะเลยนะหนึ่งสองสาม ชนะจ้ะไปเลย
อันนี้ถือว่า หนูไม่ชนะนะเพราะว่า มันยังไม่ครบ นี่คือทั้งหมดของเราค่ะ
ไปหาซื้อมาเล่นกันนะเพื่อนๆ